ตอนนี้เราเอาไข่มดนะคะ นี่คือวิธีทำที่เราจะเอาไข่มดนะคะอย่าให้เต็มตกวิห้าที
ไหน
อู้
เอาเศษผ้า
ก็แกว่งแกว่งแกว่งแล้ว
ไข่มด โอ้มีแต่มด มีแต่มด โอ้นี่ ได้เป็นร้อย นี่ <laughs> ตัวเป็นไข่ แล้วไอ้ตัวดำๆล่ะคะนี่
แม่เป้งค่ะ
แม่เป้งก็คือแม่มด ใช่ไหมคะ ตัวแม่เราจะเอาตัวไข่ ตัวแม่เราก็จะทิ้งไว้ แล้วก็จะขึ้นขึ้นต้นไม้อีกค่ะ
เก่งจะเพ่งกดขา
แต่มดอันตรงนี้นะคะ เราก็จะไปแย่แย่ฮะ บอก ไปเอาที่ไหนเนี่ย
อะไร
นี่แหละ ไปเอาที่สวนเรานี่เหรอ
โอ้ สวัสดีค่ะจากที่เราดูคุณยายเก็บมดแดงนะคะ
นี่
แล้วเราก็จะไปดูเขาขนฝุ่นกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาดูหมูออกใหม่ของเรานะคะ
อืมตัวสวยจังเลยลูก โอ้ลูกหมูสวย หมูตัวนี้เพิ่งออกนะคะ ไม่ใจมาดูสิ นี่นะคะหมู หมูตัวนี้อ้วนๆ
อ้วนว่าอยู่นึกว่าจะได้ลูกเป็นสิบ
แต่ตัวตัวใหญ่เนาะ นี่ก็เอาฟางมาให้เขานอนอยู่ตรงนี้ น่ารัก นี่น่ารักจัง วัน
สามสามวันนี้
สามวันแล้ว
ใช่ไหม เมื่อวาน
สามวัน อุ้ยน่ารัก
ดูลูก
ตัวนี้ใช่ไหม มาดูตัวโน้น มาน้องนานามาดูตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้ตัวนี้อ้วนแล้วนี่ เดี๋ยวก็ได้ออกแล้วค่ะ
ออกไปไหน
เดี๋ยวก็ขายแล้วค่ะ ตัวนั้นทำไมเจ็บขาล่ะ
ไหน
นู่นน่ะอีก
ไอ้เล็บมันจะหลุด แม่มันทำไอ้นี่ ร่วงใส่
<laughs> น่าน่าสงสารจังเลย
นี่นะกินเก่ง
นี่ตัวนี้ยาว อ้าว โทษที
<laughs> ตัวแม่
มานี้เร็ว เรียกหมู <laughs> หมูตัวใหญ่ ตัวยาวเนี่ย
แล้วก็นั่นนั่นไอ้ตูด
อืมแค่นี้ตัวสวยทั้งนั้นเลยเนาะ
ตูดดำ
ไปละ เดี๋ยวเราไปดูที่สวนครัวค่ะ สวน
นี่นะคะเราก็ขนฝุ่นใส่กระสอบได้ร้อยสามสิบแล้วนะหน้าไม้ของเรานะคะ ที่คุณแม่ปรับนาค่ะ เอาหน้าดินไปถมที่ต่ำค่ะ แล้วมันก็จะเท่ากันนะคะ แล้วตรงที่เราขุดออกมาค่ะ เราก็จะต้องเอาฝุ่นเข้าไปใส่ค่ะ เพื่อดินจะได้อุดมสมบูรณ์นะคะ หน้าใหม่ของเรานะคะ ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นดินถมดินทามค่ะ เราจะต้องเอา ฝุ่นใส่นะคะ ดินดีอยู่แล้วนะคะ แต่เราต้องเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ กำลังขุดนะคะ
นั่นที่เราอยู่กับหอยกับพ่อมันระวังยากด้วยนี่ก็สิคันคูบ่นี่
นี่เพิ่นสิขันไว้โอ้ดีนะที่มันไม่ไหม้ไอ้ต้นไอ้นี่หมดน่ะ
บ่มีคนมาดับเด่น
มันจะลามไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็คือ มันค่ะ ก็ตัดตัดออกซื่อๆก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งสักก่อน
นี่แล้วอ่างแต่งามันออกก่อน
อ่าใส่เลย
มีเอาออกไปก่อบ่
สางจะงาก็ได้บ่ให้มัน
เดี๋ยวแล้ว นั่นละก่อเดียวกับงานสร้างอยู่เด้
อันนี้จักสอบนี่
สี่สิบ ถึงรถกับสี่สิบ
ที่ปรับใหม่นะคะ เอาฝุ่นมาลงค่ะ ไม่ทราบว่าใครมาเผาป่าดู เลยค่ะ ต้นไม้เราตายหมดเลยค่ะ โอ้โห เผาทั้งคลองเลยค่ะ ตรงคลอง แต่ฝนตกก็น่าจะเกิดขึ้น มันก็มีตัวที่ไม่ตายอยู่นะคะ อันนี้ไผ่บ้านค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่มีดอกดอกไม้สวยๆด้วย ค่ะ เผาหมดเลย มาถึงตรงนี้ ลามไปถึงตรงโน้นด้วย นี่ค่ะ ที่ของเราทั้งนั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ยังทำไม่เสร็จยังปรับไม่เสร็จนะคะ เพราะว่านี่ตรงที่ของคุณแม่จะมาถึง นะคะ ลงไปข้างล่าง เฮ้ยจริงๆก็น่าจะเผาอีกเนาะ เดี๋ยวคุณแม่ ตรงนี้เป็นที่ของคุณแม่นะคะ ที่ไม่ได้ถมทำทีละนิดค่ะทำทีละนิดเดี๋ยวก็จะถมไปจริงๆคุณแม่ว่าจะขุด ขุดเป็นสระแต่น้องชายว่าไม่ให้ขุดเข้าไปเข้าไปข้างในอะนะคะ หลักโฉนดอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ เป็นคลองอะนะคะ รกมากแล้วก็เขาก็จะหาหนูค่ะ เนี่ยค่ะ หลักโฉนดเนี่ยค่ะ หลักโฉนดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปตรงโน้นค่ะ เมื่อก่อนนี้จะรกมากเลยจะมองไม่เห็น ค่ะ ไปตรงโน้น เผาหมดเลยค่ะ แต่ก็ดีเหมือนกันเนาะ ค่ะ ที่เรายังไม่ได้ปรับนะคะ รถไถยังซ่อมอยู่ คุณแม่ใช้ดินถมตรงนี้นะคะ ตรงนั้นที่เป็นบ่อที่เป็นสระ ที่ว่ามีคนเสียชีวิตนะคะ ตรงนี้ แล้วตรงนี้เราจะไม่ได้ทำนาเลย ลอกหน้าดินจากฝั่งโน้น มาตรงนี้ค่ะ อาศัยตรงนี้ เพื่อที่จะให้ดินตรงนี้เนี่ยเสมอเสมอขึ้นมาสูงขึ้นมาหน่อย เพราะว่าที่ของเราจะต่ำจะต่ำกว่า นาของคนอื่น นาเขาก็เลยเอาน้ำมาฝั่งเราค่ะ ทำให้ นาของเรารั่วนะคะ ต้นมะม่วงสองต้นก็ต้นของเราค่ะ ต้นมะม่วงต้นนี้ที่ขุดออกนะคะ ตรงนี้จะเป็นสระ เป็นหนอง ถมหนองนะคะ ถมหนอง ถมสระ ถมตรงนี้ให้มันเสมอกันค่ะ แล้วก็ มาตรงนี้ร้อยรถนะคะ รถละร้อยสี่สิบบาท ใช้ดินของเรานะคะ ดินของเราที่อยู่ตรงโน้น ปีนี้น่าจะทำนาหวานนะคะ เพราะว่า เราปรับดินแบบนี้ค่ะ ไถไม่ได้อะนะคะ เวลาฝนตกอะ เราจะไถไม่ได้นะคะ พอไถไม่ได้ก็จะทำนาหวานค่ะ ไหม้มาหมดเลย ค่ะ ไฟไหม้หมดเลย แต่ว่าจะดีอย่างหนึ่งเวลาถ้าฝนตกมาเนี่ย ต้นไม้จะเกิด เนี่ยค่ะ แถบนี้จะปลูกผักหวานไว้เต็มเลย วันนั้นมาดูยัง เห็นเกิดอยู่ น่าจะตายหมดค่ะ โดนไฟไหม้ โดนไฟไหม้ ทางข้างล่างนั้นก็คือคลองอะนะคะ จะมีคนมาหาหนู เอาบวบ เอาฟัก เอาอะไรมาปลูกนะคะ ในช่วงที่ฝนลง เนี่ยค่ะ แถบนี้จะเป็นผักหวานเลยนะคะ ที่ปลูกไว้ ไม่เหลือสักต้นเลยค่ะ ตายหมดเลย อันนี้คือหลักโฉนด คุณแผะ
บ่มีดินปนพอหน่อยเลยเลยนี่
เออได้นะทำ
นาทามเด้ มันสิบลม แต่นี่ก็ลมได้
โอ้ยมันรวมตั้งแต่บ่มีฝุ่นเพราะกล่องบุญ
แมนค่ะ
โอ้เพิ่นน่าถาม
นาทามนาทม
ปีหน้าปีหน้าพุ่นละแฮ่งสิงามกว่าปีนี้
คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆนะคะ